น้อง เดี๋ยววันนี้จะผัดมาม่า ผัดข้าวใส่มาม่า ที่เป็นยอดฮิตนะครับพี่น้อง รสต้มยำกุ้งแซ่บ ต้มยำกุ้งแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวจะผัดกับข้าวสวย ข้าวสวยพี่น้อง ข้าวสวยหอมมะลิอย่างดีพี่น้อง ใส่ไข่ ไข่สองฟอง ใส่กุนเชียงด้วย แต่ก่อนอื่นต้มมาม่าก่อนพี่น้อง มาพี่น้อง ก่อนอื่นเรามาต้มมาม่าเลย มาม่า บีบก่อนนะพี่น้อง บีบให้มาม่าแตกก่อน พี่น้อง เดี๋ยวต้มมาม่าเสร็จเรามาพักไว้ก่อนพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกันอีกแล้วทางช่องแก่นกินชมเหมือนเดิมพี่น้อง วันนี้ได้เมนูง่ายๆครับ เมนูผัดข้าวมาม่าผัดมาม่าใส่ข้าวพี่น้องง่ายๆ มากินด้วยกันเลยครับ ผักก็มีแตงมี แรดิชมีผักกาดกรอบมีผักกาด ฮ่องเต้มีหอมนิดหน่อยพี่น้อง มา นี้จะเป็นพริกน้ำปลานะพี่น้อง ปลาพริกไว้ข้างล่าง ไม่มีที่วางพี่น้อง มา สวัสดีไปยังพี่น้องที่อยู่ต่างแดนและในประเทศด้วยนะพี่น้องทั้งนอกประเทศในประเทศ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมด้วยนะครับพี่น้อง มาวันนี้เสียงลมคลึกคลาคลือฝนตกมา2 วันแล้วพี่น้อง นี่ก็ทำท่าครึมๆมืดๆอยู่มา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 พี่น้อง โอ้ ร้อนๆเลยพี่น้องผัดเนี่ย น่ากินมากเลยครับดูดู โอ้ ยอดเนาะ น้ำปลาพริกใส่หน่อย ออกความเผ็ดนิดนึงพี่น้อง ละมุนปากพี่น้องนิ่ม ลองไปทำดูพี่น้อง มาม่ารสไหนก็ได้ที่พี่น้องชอบ จัดเลย ผมรู้สึกจะเป็น ต้มยำแซ่บ เอาเครื่องใส่ไปหน่อยหนึ่งใส่ห่อหนึ่ง เรดดิ้หวานมากน้อง น่า รู้ของไทยหรอน่าเป็นของไทย มันนุ่มละมุนปากแล้วก็กลมกลืนพี่น้อง แซ่บแซ่บ ใส่กุ้งเจียมไปเลยพี่น้อง อร่อย เผ็ดเผ็ดพี่น้อง แล้วนี่ผมซื้อมา3 กีบเนาะ กินวันละสองสามชิ้นสองสามลูกหรือสองสามหัวมั้ง สองสามหัวเขาเรียกหัวเนาะ เป็นยา ความกรอบสมชื่อ พริกน้ำปลาเป็นกระปุกเลยพี่น้องเนี่ยทำไว้ กินหลายๆครั้ง อ่ะพี่น้องสำหรับวันนี้ เมนูผัดมาม่าใส่ข้าว หรือผัดข้าวใส่มาม่าไม่รู้พี่น้องเรียกไงเรียกไม่ถูก ก็มีวิธีทำนิดหน่อย พอสังเกตพี่น้องก็ลองไปดัดแปลงทำเอา ผมอาจจะทำไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าคือ ไม่มีสูตรเลยพี่น้อง แต่ว่าทำแล้วแซ่บแซ่บอีหลีอย่าบอกใคร เอาสำหรับคลิปนี้ก็ดูแล้ว ชอบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจผมด้วยนะครับพี่น้อง แล้วขอบคุณมากๆที่ดูคลิปผมจนจบไม่ข้ามโฆษณา ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่น้อง เพื่อแจ้งเตือน สำหรับวันนี้ช่องแก่นกินชมต้องจากลาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปพบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไป คอยติดตามครับพี่น้อง ว่าผมจะนำเมนูอะไรมาเสนอสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ